Lian li A สาม อีกแล้วว่ะ เออ เอ สาม ที่ Commix นี่แม่งออกโคตรโคตรเยอะใช้คำว่าโคตรเยอะก็ได้นะครับออกเยอะมากยิ่งช่วงหลังยิ่งเห็นบ่อย ไม่รู้แหละด้วยความว่ามันเป็นเคสที่ทรงดี นะครับดูมีภูมิฐาน ได้ความหน้าไม้เข้ามามีความ minimal modern minimal เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับอ่ามันก็เลยทำให้หลายๆคนชอบอกชอบใจ ผมเองชอบเลยมาดูสเปคกันหน่อยนะครับตัวเคสอย่างที่บอก Lian li หรือ Lian li A สาม Wood Wood คือหน้าไม้ ข้างหน้าจะเป็นไม้สีน้ำตาลโอ๊กเข้มๆโอ๊กดำๆแบบนี้นะครับตัวเคสเนี่ยถ้าซื้อกับเรามีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับณวันนี้ก็คือเอาฝากระจกด้วยกับไม่เอาฝากระจกแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาฝากระจกนะครับเพราะว่ายังได้เห็นความ อุปกรณ์ข้างในได้เห็นความมี texture มีระยะมีโครงสร้างอยู่ข้างในก็แล้วแต่ชอบ บางคนไม่ได้อยากจะโชว์ของก็ไม่เอาฝากระจกเป็นฝารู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  แบบเดิมไปก็ได้เหมือนกัน CPU ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ยังคงใช้งานได้ดียังคงเป็นที่ เป็นตัวเลือกที่หลายๆคนเลือกใช้อยู่กับราคาที่แม่งไม่แพง นะครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ นี่ถือว่าเป็นตัวจบได้อีกตัวหนึ่งเลยแต่บางคนก็อ่ะผมขยับไปเป็น สิบสาม ห้าร้อย ละกัน ส่วนเมนบอร์ดครับ ASUS TUF บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Plus Wi-Fi ทู ตัวนี้แม่งหาของโคตรยากใครมีอยู่ตอนนี้คือเป็นทองไปเลย เมื่อก่อนอะเมนบอร์ดที่เป็นซีรีส์ ASUS TUF เนี่ย ไม่ค่อยมีใครใช้กันหรอกไม่ค่อยมีใครชอบกันหรอกเพราะอะไรเพราะมันทื่อคนจะไป Strix กันคนจะไป Prime กัน นะครับไม่รู้ทำไมอยู่ดีมาเป็น TUF แล้ว Commix ก็ใช้บ่อยด้วยเอ๊ะหรือว่าเขาใช้ตาม Commix วะ อ่ะหยอกหยอกหยอกของมันดีราคามันถูก ASUS ทำราคาซีรีส์ TUF ลงมาได้แบบดีอ่ะ มันเลยขายง่ายขายคล่องนะครับคนใช้เยอะชุดภาคจ่ายไฟดีมี Wi-Fi ด้วยสำหรับรุ่นนี้ RAM ครับเป็น Corsair Vengeance ดี ดี อาร์ ห้า เป็นบัส ห้าพันสองร้อย สามสิบสอง กิก สิบหกคูณสอง ตัวนี้คือ RAM Vengeance ดี ดี อาร์ ห้า ที่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับประกัน เอ อาร์ ซี หายห่วงอยู่แล้ว SSD WD Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ สอง เทราไบต์ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยม นะครับราคาดี ดับเบิลยู ดี ตอนนี้ทำราคาแข่งกับ Samsung แบบสนั่นหวั่นไหว ถ้าสองเทเหมือนกันใน speed ที่เท่ากันณวันนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ย ดับเบิลยู ดี ถูกกว่าประมาณเกือบพันบาท นะครับอ้าวซิงค์ลมครับดูของจริงเลยดีกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดิบขายดีคนเลือกใช้เพราะว่าราคาไม่แพงพันกลางๆนะครับพันห้ามั้งพันห้าเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดได้พัดลมสองตัวได้สี่ไปนะครับเหมาะมากกับพวก CPU ที่เป็นตระกูลเบอร์ห้าทั้งหลาย ไอ ห้า ได้ทุก gen ครับ อ่า Ryzen ห้า ได้ทุกตัวครับเหมาะมากนะครับเป็นฟินสีดำพัดลมดำไม่มีไฟ Arctic Freezer สามสิบหก ตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้วส่วนการ์ดจอครับเป็น GALAX GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti One Click โอ ซี แปด กิก มีไฟ เอ อาร์ จี บี ที่หน้าพัดลมด้วย ถ้าเกิดใส่แบบนี้ปกติ มันก็จะมีไฟเรือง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 พุ่งออกมานิดหน่อย ส่วนพัดลมที่เห็นในเครื่องนี้เติมไปทั้งหมด ห้า ตัว เป็นแพ็ค ห้า เลยนะครับ ของ Arctic เหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกันหรือว่าแบรนด์เดียวกันกับตัวซิงค์ลม Arctic ตัวนี้คือ พี สิบสอง Max สีดำไม่มีไฟ เป็นแพ็ค ห้า ราคาแพ็ค ห้า อยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ เราเติมข้างบนเนี่ยดูดออกไป สอง แล้วก็ดูดหลังออกไปอีก หนึ่ง แล้วก็ข้างล่างครับ ดูดลมเย็นขึ้นมาอีก สอง ล่าง สอง หลัง หนึ่ง บน สอง รวมกันทั้งหมดเป็น ห้า ส่วน power supply แขวนอยู่ด้านหน้าและอยู่ในตำแหน่ง pattern ที่ผมยกขึ้นสุดนะครับ มันคือ Cooler Master MWE Bronze แปดสิบ Plus Bronze เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ วี สาม เป็น เอ ที เอ็กซ์ สามจุดหนึ่ง เรียบร้อย และ Power ลูกนี้ราคาโคตรดี สองพัน กว่าบาท ให้สายถักมาเลย แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็น power ที่ไม่สามารถถอดสายได้เลยสักเส้น แต่ข้อดีคือมันให้สายถักมา เวลาสายถักเสียบเข้าไปประกอบเข้าไปอยู่ในเครื่องแล้ว สวยงาม แต่พอมาอยู่ในเคส Lian li เอ สาม ตัวนี้ ฝาข้างตรงนี้ไม่มี cover ปิด ไม่มี cover บังสายตา power supply ที่ไม่สามารถถอดสายได้ สายที่เหลือจะต้องกองแล้วก็มัดรวมเซตที่ไม่ใช้ไว้อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เครื่องนี้ผมทำเองนะครับทำอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าสำหรับการประกอบ ส่วน power ผมเชื่อว่ามีหลายคนมีคำถามแน่นอนว่าทำไมพี่ไอซ์ไม่เอาพัดลมของ power supply หันไปด้านหน้า ผมหันมันข้างในดูดอากาศเย็นจากข้างใน เพราะว่าหัวสายของ power ครับ เห็นไหม มันพุ่งออกมาจากตัว power มันพุ่งมาฝั่งนู้น ถ้าเกิดผมเอา power ไปใส่ด้านหน้าฮะหันทิศทางอีกทางหนึ่งเอา power ดูดอ่าเอาลมพัดอ่ะทุยเอาพัดลมดูดอากาศเย็นจากหน้าเคส เท่ากับว่าหัวสายที่พุ่งลงมา มันจะมาอยู่ฝั่งนี้ ไม่สวยเลย ผมก็เลยคิด เอ๊ะ ถ้าเกิดหันไปอยู่ฝั่งนู้น เอาลมดูดเข้าข้างในจะร้อนมากไหม ก็เลยมาดูคำนวณเรื่องทิศทางของลม ที่พัดลมเราเติมเข้าไปนะครับ เหลือเฟือครับ ลมช่วงนี้มันไม่ได้ร้อนเลย มันเย็นด้วยซ้ำมีข้างล่างช่วยดันขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ลมที่เข้า power ลมที่ผ่านหน้าการ์ดจอ ลมที่เข้าหน้าซิงค์ลมของ CPU เหลือๆ สบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน อย่างที่บอกไม่มีอะไรตายตัวสำหรับที่ Commix เราจะไม่ใช้ fix pattern หรือไม่ใช้การประกอบที่เฮ้ยต้องพัดลมไว้ข้างนอกดูดเข้าข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นไม่ครับ ไม่เกี่ยว ผมเลือกวิธีการที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ออกมาแล้วดูดีใช้งานจริงได้ทุกอย่างคือจบ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ หลังเครื่องคงไม่ต้องดูอะไร เพราะว่า Lian li เอ สาม ไม่ได้มีพื้นที่ให้เก็บสายหลังเครื่องอยู่แล้ว ไม่ต้องหลบนะครับ เพราะว่า มันติดฝา ถ้าเกิดเราเอาสายยื่นออกมาข้างนอกยังไงติดหมด สายทุกเส้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ข้างใน หลบซ่อน พับม้วนข้างในทั้งหมด เครื่องนี้จบ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ได้ของตามนี้ ได้งาน Commix แบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากได้อารมณ์นี้ อยากได้อารมณ์ไหน บอกได้คุยได้ Commix รับจบทุกระบบเหมือนเดิมครับ